สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคาย โดยกลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด ได้ลงพื้นที่พาท่านมาพบกับกลุ่มเกษตรผสมผสานตำบลบ้านถ่อน อยู่บ้านโพนเจริญ ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีสมาชิกในกลุ่มประมาณ 10 คน การรวมกลุ่มเกิดจากความต้องการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ จากการทำเกษตรผสมผสาน ทั้งการปลูกผัก เลี้ยงไก่ และเลี้ยงปลาโดยสืบสานแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งพื้นที่เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเริ่มจากจัดการดินและน้ำให้เพียงพอปลูกพืช เลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดี โดยกลุ่มได้มีการเลี้ยงไก่พันไข่บนบ่อปลา ซึ่งปลาที่เกษตรกรเลี้ยงมีทั้งปลานิลและปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาหมอ การเลี้ยงแบบนี้ทำให้ลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารปลา การเลี้ยงไก่จะเน้นให้ไก่อารมณ์ดี เพื่อกระตุ้นให้ไก่ออกไข่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ขายไข่ไก่สดๆได้ทุกวัน นอกจากนี้กลุ่มยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปไข่เป็ด คือการทำไข่เค็มเพื่อจำหน่าย เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ในการเก็บรักษาไข่ให้ได้ยาวนาน สามารถทำได้2แบบคือ การทำไข่เค็มโดยดองในน้ำเกลือ และการทำไข่เค็มโดยการพอกดินจอมปลวก แล้วคลุกด้วยขี้เถ้าแกลบทางกลุ่มมีเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆที่ทำให้ไข่สวย มีคุณค่าทางอาหาร น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น หากท่านสนใจสั่งซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณณัฐนันท์ แสงรัตน์ ประธานกลุ่ม โทร 082-308-5699
เกษตรทำกินบนแผ่นดินถิ่นบ้านเกิด รักษาถิ่นกำเนิดให้ดีเลิศและมั่นคง